โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนสักครู่นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลย ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับข้าพเจ้าด้วยนะคะ มุมมองแนวตั้งเป็นอย่างไรนะคะ สามารถที่มาพูดคุยกันได้โอเคนะคะ ระหว่างนี้รอเพื่อนๆทยอยเข้ามาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ ต้องบอกว่าเอ่อทองคำเนี่ยถือว่าลงหนักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้มันอยู่ในโซนของ เอฟ วี จี เดี๋ยวเราดูใน time frame สี่ เอ่อ time frame day เลยแล้วกันนะคะ ว่า time frame day เนี่ยมีโอกาสไหมนะคะอ่ะดูแค่ trend line นะคะเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสเหมือนกันนะคะ ตอนนี้พื้นที่ในเรื่องของการลงเนี่ยอาจจะลงได้อีกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะ คือ trend line ตรงนี้นะ จะเป็น trend line ที่เรียกว่าวัดจิตวัดใจของพวกเราค่ะ ขึ้นกันเลยทีเดียวนะคะ ขา buy นะนะคะ ถ้าเกิดว่าแนวรับตรงนี้นะคะ มันไม่สามารถที่จะรับอยู่หรือว่า trend line เนี้ยราคามันหลุด trend line ลงไปเนี่ยนะคะ อาจจะต้องไปเจอกันที่ เอฟ วี จี โซนล่างเลยนะคะ อันนี้คือสถานการณ์ที่ที่จะต้องเตรียมไว้นิดนึงนะคะ เตรียม เตรียม เตรียมกันไว้นิดนึงด้วยนะคะว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ามันหลุดแล้วจะเป็นอย่างไร เพราะว่าตอนนี้ความคือแนวทางยากแค่วันนี้ buy ไม่ได้ sell ก็ไม่เด้ง ใช่นะคะ ถูกคุณหญิงนะคะ คุณคนึงนี้สวัสดีนะคะ คือถ้าจะ follow sell ตามก็อยู่ในพื้นที่ที่มีโอกาสกลับตัวแล้ว อ่ะ ถ้า sell นะ ก็อยู่ในพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะ rebound แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าเราจะเทรดฝั่ง buy ก็ไม่กล้าอีก เพราะว่าขาลงมันรุนแรงซะเหลือเกินอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาวางแผนเทรดไปด้วยกันแหละนะคะ แล้วก็ค่อยๆวางแผน เพราะว่าเอ่อมุมมองเนี่ยมันก็ จะบอกว่ายังไงอ่ะ คือตอนนี้มันเป็นเทรนขาลงแหละ มันเป็นเทรนขาลง แต่ว่าถ้าใน time frame day เนี่ย มันก็ยังไม่ได้หลุด trend line นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะเป็นความหวังอันลิบหลี่ของพวกเรานะคะ ก็คือในเทรนฝั่งของขา follow buy นะคะ ฝั่งของ follow buy เนี่ย โซนนี้ก็ เอฟ วี จี แล้วนะคะ แล้วก็มี เอฟ วี จี โซนล่างอีกนะคะ แต่ตอนนี้ราคาเนี่ยเหมือนจะหลุด สามหนึ่งหกสี่ มาได้แบบง่ายดายซะเหลือเกินนะคะ ก็โอ้ตายละ เด้งนิดเดียวเองนะคะ คือเด้งก็เด้งนิดเดียว อาจจะมีโอกาสที่ราคาจะลงต่อได้อีกนะคะ แนวรับถัดไปนะคะ สามหนึ่งสามสอง นะคะ แนวรับถัดไปอยู่ที่ สามหนึ่งสามสอง นะ อ่า ทีนี้เดี๋ยว เอ่อ เราสรุปในเรื่องของ Fundamental ให้กับเพื่อนๆหน่อยละกันเนาะนะคะ ดีไหม อ่ะ นะคะ สักครู่ สักครู่นะคะ เอ่อ ทองคำเนี่ยนะคะ เรียกว่ามีการเทขายลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานแล้วก็ราคาลง จริงๆถามว่าตามแผนพวกเราไหมก็ตามแผนนะคะ โดยที่เรียกว่าไม่ได้มีการกระโดดขึ้นไป หาแกลบเลยนะคะ แล้วก็ลงกันอย่างเดียวเลย แน่นอนว่าราคาที่กระหน่ำลงมาขนาดนี้เนี่ย ก็มาจากในเรื่องของการที่หลายๆประเทศเนี่ยเจรจาในเรื่องของภาษีกับทรัมป์นะคะ แล้วก็ เอ่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจีน ซาอุนะคะ ก็ทำให้คลายในเรื่องของความกังวลนะคะ ทำให้ เอ่อนักลงทุนเนี่ยเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า risk on นะคะ ก็คือ ไปหาสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงได้มากขึ้นกว่าทองคำนะคะ ก็เทขายทองคำลงมาเพื่อที่จะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความ เร้าใจกว่านี้ ก็เป็นพวกหุ้นนั่นแหละนะคะ ทองคำเนี่ยก็ได้หลุดโลลงมานะ ปัจจุบันอยู่ที่ สามหนึ่งสี่เจ็ด นะคะ เพื่อนๆ สามหนึ่งสี่เจ็ด ลักษณะ trend line นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นแหละว่ามันคล้ายๆกับ double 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 top นะคะ ตอนนี้ถ้ามันเป็น flag จริงๆนะคะอ่ะถ้าสมมติว่ามันเป็น flag เนาะ นี่ เนี่ย อ่ะ โซนเนี้ยนะคะ เพื่อนๆดูนะ มันมันถึงโซนที่แบบ เฮ้ย มันจะเด้งได้หรือยัง อะไรอย่างเงี้ย เออ มันควรจะเด้งไหม อ่า นะคะ ถ้าจะเทรดฝั่ง buy นะคะ ถ้าจะเทรดฝั่ง buy เนี่ย ถามว่าเทรดได้ไหม เราว่าได้ แล้วก็ตั้ง stop loss ด้วยนะคะ สามหนึ่งสี่เจ็ด สามหนึ่งสามสอง นะคะ stop loss สาม สั้นๆพอ ถ้าจะ follow buy เนี่ยนะคะ เพราะว่าราคาอยู่ในโซนเนี่ย อ่ะ เราดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงก่อน อันนี้คือแค่พูดทางเทคนิคเฉยๆนะ ราคาเนี่ย เอาไอตัว เอฟ วี จี ออกนะคะ นี่ ราคาเนี่ย มันอยู่ในเทรนลับ เทรน พูดอะไรเนี่ยนะคะ trend line ด้านล่าง เออ โซน trend line ด้านล่างนะคะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ย อยู่ในฝั่ง oversold นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูใน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ Time frame สี่ชั่วโมงกันหน่อยนะ ก็ oversold อีกนะคะ คือถ้าถามว่า oversold ใน time frame ใหญ่ๆเนี่ย มันมีโอกาส rebound ไหม มีนะคะ ก็ต้องตอบว่ามีขาลงก็พื้นที่จำกัดขาขึ้นก็ไม่กล้าอีก เทรนเป็นขาลงนะคะ แต่ว่าถ้าจะเสี่ยง follow buy เราว่าเสี่ยงได้ แล้วก็ตั้ง stop loss เนี่ยใต้ สามพันหนึ่งร้อย ลงมานะ อันนี้คือมุมมองของฝั่ง buy ส่วนฝั่ง sell นะคะเอ่อถ้าเทรดตามเทรนเนี่ยเราว่าไปจุดรับ sell ที่โซน สามพันสองร้อย นะคะ น่าจะน่าสนใจ สามหนึ่งแปดห้า สามพันสองร้อย นะคะ น่าจะน่าจะน่าสนใจเนี่ยอ่ะอาจจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่มอง โอเคนะคะ โอเค คุณหญิงบอกว่ายากแฮะวันนี้ buy ก็ไม่ได้ sell ก็ไม่เด้ง คุณหญิง สามพัน ไม่ไกลแล้วนะนี่ เออ หรือว่ามันจะไป test สามพัน วะ ถ้ามันไป test สามพัน นี่น่ากลัวเหมือนกันนะ อืม นะคะ อันนี้คือสถานการณ์ คุณกันนิกาสวัสดีนะคะ เดี๋ยวขอเปิด TikTok แป๊บหนึ่งนะคะ อืม ฉันเปิดหน้าจอทิ้งไว้นี่คือแบตหมดทันทีเลยเหรอ iPad อะ คุณหญิงบอกว่าเราชั่งใจแล้วว่าจะปิดไม่ run ไม้ run สองพันแปด ก่อน อ๋อ อ๋อ โอเคนะคะ จัดเลย อ่ะ ทีนี้สถานการณ์เดี๋ยวพูดคุยกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววางแผนเทรดกันนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าแผนเทรดเนี่ยนะคะ ก็ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาเนี่ยลงมาไกลแต่อาจจะมีโอกาสที่จะลงเพิ่มได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มหลักนะคะสำหรับเรานะคงเทรดฝั่ง sell นะคะ วันนี้นะคะเราจะเทรดฝั่ง sell ตามลักษณะเทรนด์จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเทรนด์นั่นเอง โอเคไหมนะคะ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเทรนด์นะคะ ก็คือเน้น sell นะคะ แล้วก็รอราคา pullback นะคะ ถ้าราคามีการ pullback ขึ้นไปนะคะ ก็จะ follow sell ลงมาโซนนะคะ โซน pullback ของเรานะคะ หรือว่าโซนรับ sell ของเราจะอยู่ที่ สามหนึ่งเจ็ดหก สามหนึ่งแปดเก้า นะคะ และ สามหนึ่ง เอ้ย สามพันสองร้อย นะคะ ถามว่าราคาณปัจจุบันมีโอกาส rebound ไหม คำตอบคือมีเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นไปตามแผนคือราคาเป็นธงนะคะ เป็น bullish flag อย่างนี้ ถ้ามันเป็นธงนะ ถ้ามันไม่ใช่ double top นะ แล้วมันเป็นธงเนี่ย โซนรับตรงนี้มีโอกาสที่จะ rebound ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกลับตัวและทำ new all time high นะคะ อาจจะเป็นการ rebound ระยะสั้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะเทรดฝั่ง sell นะคะ ไปรอด้านบนฝั่ง sell นะคะ ก็คือโซน สามหนึ่งเจ็ดหก สามหนึ่งแปดเก้า สามพันสองร้อย นะคะ ส่วนโซนรับนะคะ รับ follow buy นะ สามห หนึ่งสามห้า เต็มที่เลย สามหนึ่งสามห้า หลุด สามพันหนึ่งร้อย คัดนะคะสำหรับ follow buy นะ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติด buy อยู่ในโซนสูงๆเนี่ย เราว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องมีไม้ sell ค้ำไว้บ้างนะ อ่า อันนี้คือแนวทางการเทรดนะคะ โอเคไหมนะคะ มีใครนะคะ มีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะพูดคุยได้นะ เออ นะคะ แสดงความคิดเห็นกันได้ เพราะว่า ปัจจัยนะตอนนี้ราคาลงหนักมากนะคะ ลงแบบโอ้หมื่นจุดหมื่นกว่าจุดแล้วตั้งแต่เมื่อวานอะไรครับเนี่ยนะคะ บอกโอ้ย KruJeab จะมาอะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ยตั้งแต่มกราเนี่ยก็ลงเป็นหมื่นจุดตลอดเวลานะคะ ก็ นั่นแหละนะคะ สิ่งที่พวกเราจะต้องรับมันให้ได้นะคะ แล้วก็วางแผนเทรด วันนี้นะคะจะมีข่าวในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งที่พวกเราจะต้องจับตานะคะ รวมถึงหนึ่งทุ่มสี่สิบนะคะ คือหนึ่งทุ่มสี่สิบเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่นักลงทุนหลายคนจับตามองนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่เจอโรมพาวเวลนะคะจะออกมาพูดนะคะ ในเรื่องของแนวทางการปรับลดหรือปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนั่นเองในช่วงหนึ่งทุ่มสี่สิบนะคะ แล้วก็หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะจะมีข่าวในเรื่องของ Core พี พี ไอ นะคะ Core Retail Sale ซึ่งเนี่ยไอตัว Core พี พี ไอ เนี่ยคาดการณ์ว่าจะเป็น ศูนย์จุดสาม มากขึ้นกดทองนะคะ แต่ Core Retail Sale คาดการณ์ว่าจะน้อยลงอันนี้หนุนทองนะคะ กดทอง หนุนทองนะคะ Unemployment Claim ใกล้เคียงเดิมนะคะ ข่าวดูเหมือนกับว่าข่าวเนี่ยจะมีทั้งหนุนมีทั้งเสมอตัวและมีทั้งกดทองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอดูค่าจริงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะว่าตัวเลขเนี่ยจะออกมาประมาณไหนนะคะสำหรับเรานะคะพูดง่ายๆณตอนนี้เวลานี้นะคะว่าเดี๋ยวหาจุด follow sell นะคะหาจุด follow sell นะคะตราบใดที่ยังไม่มีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเทรนด์นะคะ ก็คงจะเทรดตามน้ำไปก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าในใจนะคะจะเชียร์ฝั่ง buy ใจจะขาดแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าเอาละนะคะ การเทรดต้องมีวินัยและเทรดตามเทรนด์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการเทรดวันนี้หาจุด buy ที่แนวต้านนะคะ สามหนึ่งเจ็ดหก สามหนึ่งแปดเก้า สามพันสอง โอเคไหมเก็บกำไรนะคะ สามหนึ่งสามห้า ส่วนฝั่ง follow buy นะคะ หาจุด follow buy ที่ สามหนึ่งสามห้า stop loss ต่ำกว่า สามพันหนึ่ง เล็กน้อย ถ้าหลุด สามพันหนึ่ง ก็ bye bye นะคะเพื่อนๆ โอเคไหม ตามนี้นะคะน่าจะ ได้ประโยชน์จากแนวทางการวิเคราะห์ตอนนี้นะคะ คือจะพูดให้มันซีเรียสมากก็ไม่ดีอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะจบเรามาพูดถึงปัจจัยนะคะ ปัจจัยเนี่ยณปัจจุบันนี้มันมีการ คือมันยังหาปัจจัยหนุนทองยากอยู่นะคะ มันจะมีแต่ปัจจัยในเรื่องของการกดดันราคาทองคำนะคะหนึ่งแหละบรรยากาศการลงทุนดีขึ้นหรือเขาเรียกว่า risk on sentiment นะคะ คือความตึงเครียดทางการค้าของสหรัฐกับจีนเนี่ยมันลดลงนะคะทำให้นักลงทุนเนี่ยเทขายสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วไปเทรดในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง เช่นพวกหุ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ข้อที่สองนะคะในเรื่องของดอลลาร์แข็งค่าเฟดคงอัตราดอกเบี้ยสูงนะคะ higher for longer นะคะก็คือความเชื่อมั่นว่าเฟดเนี่ยจะยังไม่ลดอัตราดอกเบี้ยแต่มีแนวทางนะเรามองว่าใกล้แล้วนะคะทองคำเนี่ยถูกกดดันโดยตรงจากทิศทางนโยบายการเงินที่เข้มงวด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรอนะคะก็คือแนวทางของเฟดหรือว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแนวทางที่เฟดเคยวางแผนเอาไว้นะคะว่า dot plot นะคะว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย นี่แหละอันนี้จะเป็นข่าวที่จะรอหนุนทองนะคะสามนะคะข่าวดีจากทูตอิหร่านแล้วก็สหรัฐนะคะอิหร่านเนี่ยนะคะพร้อมที่จะลงนามข้อตกลงนิวเคลียร์บรรยากาศการตึงเครียดในตะวันออกกลางเนี่ยเริ่มที่จะคลี่คลายนะคะความต้องการทองคำลดลงนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องจับตาในวันนี้นะคะก็คือตัวเลขนะคะในเรื่องของยอดค้าปลีก retail sales ดัชนีราคาผู้ผลิตและคำแถลงของนายเจอโรมพาวเวลนั่นเองนะคะทองคำนะคะยังมีปัจจัยที่ทำให้กดดันต่อไปเพราะฉะนั้นการเทรดเนี่ยอย่าเพิ่งสวนเทรนด์นะคะโอเคตามนี้นะคะตามนี้นะคะเป็นไงดูมีสาระไหมนะคะเพื่อนๆฟังกันเพลินเลยนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาบ้างสิจ้าสาวน้อยนะคะ <laughs> สาวน้อยสาวใหญ่หนุ่มน้อยนะคะเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดู TikTok แป๊บหนึ่งนะคะวันนี้นะคะวันนี้ไม่ได้ไปทำงานเพื่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเนี่ยจะมาไลฟ์ในช่วงหนึ่งทุ่มด้วยนะคะไลฟ์ในช่วงหนึ่งทุ่มด้วยคือชีวิตนี่ฉันเทรดไปกับเพื่อนๆอย่างจริงจังเลยนะเพื่อนๆรู้ใช่ไหมเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคนะคะคุณแอมสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะโอเคนะคะก็ตามนี้แหละนะคะอาจจะไม่ได้มีจุดเทรดแต่ว่าเดี๋ยวในห้องเทรดนะคะจะก็จะวางแผนเทรดให้กับเพื่อนๆแหละนะคะอ่ะดูตามนี้แล้วพิจารณาเอานะคะ อาร์ เอส ไอ ใน time frame สี่ชั่วโมงก็ oversold เป็นที่เรียบร้อยอาจจะมีโอกาส rebound ได้นะคะอาจจะมีโอกาส rebound ได้เหมือนกันนะคะถ้าจะเสี่ยง buy ทำได้นะคะถ้าจะเสี่ยง buy ทำได้ตั้ง stop loss ด้วยนะคะโอเคตามนี้นะคะตามนี้โอเคสิบห้านาทีแล้วนะคะขอให้วันนี้โชคดีมีกำไรแล้วเดี๋ยวในห้องเทรดของ KruJeab นะคะเดี๋ยวเราส่งแผนเทรดให้ตามนี้นะสวัสดีเจอกันใหม่ตอนหนึ่งทุ่มนะคะเอออีกเรื่องนึงลืมนะคะลืมสนิทเลยนะคะลืมได้อย่างไรเนี่ยนะคะอ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เปิดก่อน เปิดก่อนนะคะ เปิดก่อน เปิดก่อนได้ปูด เอ๊ะ อะไรวะ อ้าว อันนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ แขกรับเชิญพิเศษคือคุณก๊อตนะคะ คุณก๊อตนะคะ เสวนาเทรดกับเทรดเดอร์เทพก๊อตเป็นไง โอ้โห นะคะ ตอนสามทุ่มครึ่งนะคะ ก็สามทุ่มครึ่งเนี่ยจะเป็นการพูดคุยนะคะ ในเรื่องของเอ่อทำไมคุณก๊อตนะคะ ถึงเทรดแล้วได้กำไรอยู่ในตลาดมากี่ปีแล้วอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวรอนะ คุณก๊อตจริงๆก็อยู่ในห้องของเรานั่นแหละนะคะ แล้วก็แล้วก็บางทีก็มาช่วยแจกซิกด้วยนะคะ เอ่อ แกเป็นเทรดเดอร์กองทุน เอฟ ที เอ็ม โอ นะคะ แล้วก็ผ่านการสอบมาแล้ว ผ่านการถอนกำไรมาแล้วหลายรอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเรียนรู้กับผู้ที่สามารถทำกำไรในตลาดได้นั่นเองเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เจอกันสองช่วงคือหนึ่งทุ่มแหละนะคะ สั้นๆกับอีกช่วงหนึ่งก็คือสามทุ่มครึ่ง โอเค ตามนี้นะ คุณหญิงบอกว่ากำลังเล็งจุดเข้าอยู่ โอเคนะคะ ตามนั้นนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีของเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ไปละ สวัสดีนะคะ